สรุป
ไม่มีคนมารับเราค่ะเขาหายไปไหนกันหมดเนี่ย เพราะว่ารถ
มาช้าครึ่งชั่วโมงนะคะ เขาอาจ
มาถึงบ้านแล้วไม่มีคนมารับ ตอนนี้เราจอดนะคะไปบ้านหัวแรดนาโพเท่าไหร่คะ โอเคค่ะ หนูให้เขามารับแต่รถมันมาช้า
<laughs>
จะปิดประตูให้ อ๋อขอบคุณนะคะ ที่มาส่งเรา ดิ้ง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 ไปดูสเอาปากกาเราไปก่อนเจ๊ เอาปากกาจะกิน เธอจราเตนับหัวก่อนว่ามีกี่คน
Tụi mình kia tụi mình kia. Yes sir, yes sir, chị tụi mình.
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ทักทายทุกคนจากประเทศไทยนะคะ เรามาเจอกันวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่สองนะคะ ที่อุ้มกลับมาอยู่เมืองไทยนะคะ ไม่ใช่กลับมาอยู่ค่ะทุกคน กลับมาแบบมีธุระเร่งด่วนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ วันนี้เรามาเจอกันที่พัทยาเช่นเคยค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ ห้า กันยานะคะ สองพันยี่สิบห้า เนาะ เรากำลังจะเตรียมตัวเดินทางกลับสุรินทร์บ้านเรากันนะคะ ทุกคนค่ะ อุ้มมาอยู่นะคะ มาเมืองไทยรอบนี้มา รวมเวลาทั้งหมดนะคะ ไม่รวมเดินทางมาจะพักอยู่นะคะ แค่ สิบสอง คืนเท่านั้นนะคะ คืนที่ สิบสาม คืนที่ สิบสี่ เนี่ยก็คือเป็นคืนรวมวันที่เดินทางมา แล้วก็เป็นวันที่รวมเดินทางกลับนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะมาขึ้นรถนะ อุ้มจะเป็นคนที่ชอบนะคะ บ้า เข้าห้องน้ำแล้วก็ตรวจห้องน้ำนะทุกคน ถ้า เอฟ ซี ของอุ้มน่าจะรู้นะคะว่าอุ้มไปตามสถาน เอ่อ ตามสนามบินอะไรก็ตาม อุ้มก็จะไปรีวิวห้องน้ำนะคะทุกคน วันนี้ก็อาจจะมารีวิวห้องน้ำ แต่ว่าผู้ใช้บริการเต็มเยอะมากเลยนะคะ อุ้มก็เลยถ่ายแวบๆนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะว่าเอออีนี่มึงโรคจิตหรือเปล่ามาถ่ายอะไรในห้องน้ำเนาะ อุ้มก็เลยถ่ายแค่แวบๆ แล้วก็เดินออกมาเซเว่นตรงนี้นะคะ สถานีรถบัสอันใหม่เนี่ยนะคะ ที่ใหม่ของนครชัยแอร์เนี่ยค่ะทุกคน เขาอยู่ฝั่งเดิมนะคะ แต่มันจะเลย มันจะออกไปอีกค่ะทุกคน มันจะออกทางที่เราจะไประยองอะค่ะ ก็คือเลยไปอีกนะคะ จากที่เมื่อก่อนมัน มันไม่ได้ไกล มันจะอยู่ตรงเลยแยกพัทยากลางนิดเดียวใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มันอยู่เลยแยกนะคะ พัทยาใต้อยู่ตรง แยกเทพประสิทธิ์ไปอีกค่ะทุกคน เลยไปนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะคะ ตรงข้ามกับโลตัสพัทยาใต้นะคะ แล้วก็บิ๊กซีพัทยาใต้ก็คือจะอยู่ใกล้กันตรงนั้นหมดเลยค่ะทุกคน ถ้าบอกถามพี่ พี่วิน พี่มอไซค์รับจ้าง พี่แท็กซี่มอไซค์รับจ้างต่างๆอ่ะ เขา เขารู้ดีค่ะทุกคนเนาะ ก่อนที่เราจะขึ้นรถน่ะ เราก็จะต้องนะคะ มาเตรียมลูกอมยา ลูกอมยาดมยาหม่องค่ะทุกคน เพราะว่าเราเป็นคนที่ จะมีบางช่วงที่จะเมารถเมาเรือ แต่ก็ส่วนน้อยนะคะ แต่เราก็ไม่เป็นไรค่ะ ซื้อยาหม่องนะคะ ติดกระเป๋าไป แล้วก็ซื้อยาแก้เมารถติดกระเป๋า ซื้อพาราติดกระเป๋าไป อุ้มก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีก่อนดีกว่าไม่ได้ใช้นะคะ ดีกว่าต้องการจะใช้แล้วมันไม่มี อุ้มก็จะเป็นคนอย่างนี้ พวกสเปรย์แอลกอฮอล์ แล้วก็จะซื้อติดไว้นะคะ แล้วก็มีแบรนด์ซุปไก่นะคะ ขวดสีเขียวด้วย เป็นรสกลมกล่อมนะคะ อุ้มจะชอบรสนี้นะคะ ก็คือมันจะไม่ค่อยฉุนนะคะ ไม่คาวสักเท่าไหร่ อุ้มก็จะชอบกลิ่นนี้เนาะ เข้ามาภายในบริเวณนะคะทุกคน เนื่องจากว่ามันใหม่อ่ะ มันก็เลยดูสะอาดสะอ้าน ก็เลยดูสบายตานิดนึงนะคะ ก็จะมีแอร์เปิด มีเพลงคลอเบาๆนะคะ ให้ เอ่อ นั่งรอนะคะ เที่ยวรถที่เราจะเดินทางนั่นแหละ ผู้คนก็ถือว่าเยอะนะคะทุกคน เยอะอยู่นะ ก็ขนาดไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะคะ แต่ว่ารถเขาเต็มนะคะ ทุกที่นั่งเลยนะคะ อืม แม้ถ่ายด้านในแวบๆนะคะ ถ้าไม่สังเกตดีๆนะ ก็จะนึกว่านั่งอยู่บนเครื่องบินเลยนะคะ รถของเขาก็จะค่อนข้างจะหรูหรานะคะ อืม สะอาดนะคะ กลิ่นหอม ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ อืม วันที่อัดคลิปเนี่ยค่ะ อุ้มจำราคาตั๋วไม่ได้แล้วนะคะว่า มัน ห้าร้อย เท่าไหร่กันแน่นะคะ อุ้มคิดไม่มั่นใจนะคะทุกคน มันอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ ต้นทางพัทยาถึงสุรินทร์ค่ะ เออ ไม่ใช่ถึงสุรินทร์สิคะทุกคน ถึงศรีขอรภูมินะคะ ก็ใช้เวลารวมๆนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กว่า สิบสาม ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ รถออกเวลา สิบเก้านาฬิกากับห้านาทีนะคะ เดี๋ยว เรานะคะมาลุ้นกันว่าเราจะถึงศรีขอรภูมิกันกี่โมงกันนะคะ
สมาชิกเราไปไหน กระเป๋าคะใบใหญ่ค่ะพี่ ไปเอา เจ๊มีคนมารับเหรอคะ
นี่ค่ะ
หนูสมาชิกหนูหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
อ้าว <laughs> ญาติยังมาไม่ถึงใช่ไหม
เขาบอกว่ามาเขาจะมาตีห้านิดๆนะคะ
อ๋อ เอ้านู่น ไปแล้วนะบ๊ายบายเนาะ
ค่ะโอเค บ๊ายบายค่ะ
จ้ะ
สมาชิกโอ้โห สรุป ไม่มีคนมารับเราค่ะเขาหายไปไหนกันหมดเนี่ย เพราะว่ารถมาช้าครึ่งชั่วโมงนะคะ เขาอาจจะกลับกันไปแล้วก็ได้ค่ะทุกคน <laughs> มาถึงบ้านแล้วไม่มีคนมารับ <laughs> ตอนนี้เราจอดอยู่ที่หน้าปั๊มนะคะ สีขอรภูมิค่ะทุกคน ปตสนะคะ เดี๋ยวนะ ไม่มีวี่แววเลยว่าสมาชิกเราอยู่แถวนี้ ไม่มีอะค่ะทุกคนค่ะ ไม่มีเลย ทำอย่างไรดี อุ้มเลยขับตุ๊กตุ๊กกลับบ้านน่ะ <laughs> ให้ขับตุ๊กตุ๊กกลับบ้าน พอดีลุงตุ๊กตุ๊กเข้ามา งั้นเดี๋ยวนะคะ สรุปสมาชิกเราไม่มีค่ะทุกคน สมาชิกเราหาย เราได้กลับตุ๊กตุ๊ก ต่อรองราคาก่อน นะคะไปบ้านหัวแรดนาโพเท่าไหร่คะ
สองร้อยหกสิบบาท
สองร้อยห้าสิบไป รอหนูซื้อของในตลาดแป๊บหนึ่งได้ไหมคะโอเคค่ะ
ได้ได้
หนูให้เขามารับแต่รถมันมาช้าสงสัยเขากลับบ้านไปแล้ว ค่ะ ขับชมเมืองไป เมื่อคืนฝนตกนะคะ บรรยากาศก็เลยเย็นสบายมากอะทุกคน มัน มันหอมต้นข้าว หอมต้นหญ้า หอมถนนลาดยางอะ มันให้ความรู้สึกว่า นี่แหละ คือกลิ่นบ้านเกิดเมืองนอนของเราอะค่ะทุกคน ถ้าคนที่จากบ้านไปนานๆแล้วไปอยู่ไกลๆอะ อย่างเมืองนอกอะ หรืออยู่ ต่างจังหวัดนานๆเป็นหลายปีแล้วได้กลับมาได้กลิ่นเนี้ย มันจะมี energy อะทุกคน มันจะมีความ ความเป็นเราอะ ความเป็นเราอะ พูดงี้อะ ความเป็นเรา ความเป็นตัวตนของเรา มันจะมีอะไรที่บอกว่า นี่แหละคือที่ที่เราจากมาทุกคน มันอุ้ม อุ้มบ้าไปแล้วมั้ง แต่เนี่ยคือทุกครั้งที่อุ้มกลับบ้านนะคะ แล้วตอนเช้าๆเวลามาถึงสีขออย่างเงี้ย มันจะมีกลิ่นความเป็นบ้านเกิดของเรานะคะทุกคน ทุกคนเป็นเหมือนอุ้มไหมคะ ฝั่งด้านหลังตรงนี้นะคะที่ทุกคนเห็นน่ะ ด้านคืออำเภอศรีขอรภูมินะคะ ตลาดศรีขอรภูมิที่เรา เอ่อ ลงรถมาเมื่อกี้ค่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังขับรถย้อนนะคะ มาฝั่งสุรินทร์ค่ะ มาฝั่งถนนนะคะ เอ่อ สี เอ่อ ไม่ใช่สิ ฝั่งถนนนะคะ ขวาวศรีนรินทร์ บ้านนาตังนะคะ มันจะผ่านบ้านหมู่บ้านของอุ้มเลย ก็คือหมู่บ้านหัวแรดนาโพนะคะ ตำบลช่างปีค่ะทุกคน ห่างจากสุรินทร์ประมาณ สี่สิบสอง กิโลนะคะ จากหมู่บ้านอุ้มเลยไปถึงสุรินทร์ก็ประมาณ สี่สิบสอง กิโลค่ะ ถ้าใครมีรถขับน่ะ ยี่สิบ นาทีถึงตัวจังหวัดเลยค่ะทุกคน ถ้าตัวตลาดนะ ห้า นาทีถึงค่ะทุกคนค่ะ ก็ถือว่าไม่ได้ไกลจากตัวอำเภอมาก แล้วก็ไม่ได้ไกลจากตัวจังหวัดสุรินทร์มากจนเกินไปนะคะ คลิปนี้นะคะ อุ้มต้องขออภัย เอฟ ซี บางคนบางท่านนะคะ ที่ เอ่อ ฟังภาษาสุรินทร์นะคะ ภาษาถิ่นอีสานใต้นะคะ ไม่ได้หรือไม่เข้าใจนะคะ นั่นก็คือภาษาเขมรสุรินทร์นั่นเองนะคะ บางคนอาจจะว่าแล้วจะพูดทำไมในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ แต่อุ้มต้องบอกก่อนนะคะว่ามันเป็นภาษาท้องถิ่นที่เราอะใช้นะคะ สื่อสารกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วค่ะทุกคน อุ้มคุยกับพ่อก็จะพูดเป็นภาษาเขมรสุรินทร์ คุยกับน้ากับ คือทุกคนในหมู่บ้านอุ้มเขาจะพูดภาษาเขมรสุรินทร์หมดเลยนะคะ ดังนั้นอุ้มก็ต้องพูดภาษาเขมรสุรินทร์ด้วยค่ะทุกคน อุ้มก็ต้องขออภัยสำหรับบางคนบางท่านด้วยนะคะ ที่อาจจะไม่เข้าใจจุดตรงนี้นะคะ ขออภัยจริงๆค่ะ
เปิดได้ไหมคะ <laughs> แม่ค้าสวยๆ <laughs> ไม่มีคนไปรับ เออเออเอ้ย โอเค ผมหัวฟูหัวฟู โอเคค่ะ เออบ้านนี้ไปไหนหมด โดนยกเขา
มีคนลุกเลย
เอ๊ะ แต่พ่อแกตื่นเช้านะ เข้าไปไหนกันหมดนี้
สงสัยพ่อไปนาแน่เลย เออปะล่ะ สงสัยพ่อไปนา หรืออยู่ห้องน้ำ ไอ้คนที่ไปรับเราไม่ใช่มันยังอยู่ตลาดหรือ
เอารถอะไรไป
เขาเอารถยนต์ แต่บอกเขาว่ามารถถึงตีห้าแต่ตีห้ายังอยู่สุรินทร์อยู่เลย
โอ้รถเสียเวลา
รถมันเสียเวลาฝนตกหนักมาก อืม อืม หนูก็เลยว่าเขามันเสียเวลาหนึ่งเกือบหนึ่งชั่วโมงเขาคงไม่รอ
มารถระยองไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
ระยองมันจะเข้าตีห้า
ใช่ตีห้าเก้านาที อ่ะให้เขา
ครับ จะปิดประตูให้
อ๋อ ขอบคุณนะคะ ที่มาส่ง เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ ไปเลยค่ะชีวิต ไม่มีใครเลยนะคะบ้านเราเงียบกริบ เงียบกริบ เงียบกรับ นะคะ เออ แรงมากเออ ฮะ กล้วย ไปสำรวจก่อน ไม่มีคนอยู่บ้าน <laughs> ไปดูนะสิเฮ้ยบ้านเราน่าอยู่มากเลย นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มจะเอาต้นนี้ไปเซอร์เบียค่ะทุกคน ต้นนี้ไปเซอร์เบียนะคะ นี่ เอาไปเซอร์เบีย เอาหัวมันไปค่ะ อุ้ยมีผักปังด้วยตรงนั้น ใบยะนางค่ะ บ้านเราพ่อขยันนะคะใบยะนาง บวบ ดูสิมันไม่มีคน นี่อะไร
បង ទៅចាំមកពុកទៅមកមិញ
นี่ ยังเขาให้ยังลงฝั่งตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันนะ
ใช่ก็ตีห้ากีทารถถึงตีห้าสองนาทีบ้องก็ที่บ้องมามิงบ้องบ้องรอจนตีห้ายี่สิบอ่ะ
ตีห้าสี่สิบมาถึง
ไอเอ็มไงตีห้าสองนาที
มันเวียฝนตกฉะเชิงเทราปราจีนมุตแต่เพลงคลังบรอ
โทรรัวแม่งโทรรัว
แกทาเซอร์ไพรส์เซอร์
เซอร์ไพรส์ปลาอ้อย
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เขาแต่เราโดนเองเจ๊
เออเซอร์ไพรส์บางเราจำเลยอันนู้นบางเตยค่ะ น้องมีพัสดุมาจากระยองไหมจากพี่ไปติดต่อด้านในโอ้ยจะคอมตัวน้องพนักงานกี่กระทา
อืม
ไม่มีนะพี่วันนี้ไม่มีนะไม่ไม่มี
เฮ้
ค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เรื่องเรื่องที่จะจัดส่งบอ อ่ะเอ็มคิดก็อย่าลืมไปรับนะตีสองห้านาทีตีสองห้านาที
ตีสองเดี๋ยวตีห้า
โอ้ตีห้าสองนาที
ก็ในตัวมันเขียนตีห้าสองนาที ในในตีห้าเก้านาทียังอยู่สุรินทร์อยู่เลย
เนี่ยเนี่ยก็ เนี่ยบอกหน่อยเนาะตีห้าตีห้ายี่สิบ เนี่ยหมดดอลไหมบางท่าเอ็มมันก็บอกความส่งคลิปเสียงโอ้ย ส่งคลิปเสียงโอ้ยเนี่ยไอ้ท่าเอ็มขึ้นไม่ระบาโอ้ย
แอม
ส่งมาไหม
<laughs>
ก็น่าจะปรับเนี่ยท่า ประมาณตีห้าโอ้ตีหกโมงโอ้ยเจ๊
เออประมาณไม่เกินหกโมงโอ้ยเจ
เออ
เออ
มันยอมปรับเคลียร์ที่กรอกเตา ตีห้ายี่สิบมันเคยบังรับเลยแต่ไม่แต่ตอนนี้จำมือปรึกเตา
<laughs> ไม่แน่ไปจ้ะ
ใช่
อาจจะมาถึงดึกแล้ว
โอ้ ได้คงนี่เจ้า ไอ้มาเลาะยิงบ่อนี่ยิงมันจำเลยไปตั้งแต่ถึงนู่นตีห้า
<laughs> หล่อ หล่อลวง ยังค่ะแกงกีต้องมาแล้วแล้วก็คงไปแล้วก็คืออาจจะรอประมาณเกือบชั่วโมงตัวเองจ้ะนะ
เออต้องจำเลย
เออหน่อย
เนี่ยแต่โอ้ยนี่ค่ะน้องติดเล่นเกิดยี่บทานคนใช้เอเว้น้องโมเต้าเคยกว่าไทยไอ้ต้องมีรับลมไว้ให้แต่นี่ผู้ยิง
เป็นหลับลมปากิเลาะล่วงบ่
เออไอ้ตาปะ
อ่ะไม่ใจกอดหน่อยสิ ไม่ดูแลตัวเองสกวมคลังเลย
นี่อุ้ม
สวัสดีค่ะเฮ้ยหุ่นดีจังเลยผักบุ้งไม่กินหุ่นดีเลย
เออจุดนี้น้องอย่าพูดท่าสิบายคลาเนี่ยสิ
เต้นบ่ เราต้องเก็บภาพก่อน
ปลามาแล้ว
โจรห้าร้อย กี่เข่งกระเป๋ากี่เข่งกระเป๋ากี่ตังขา
จนเสร็จ เออ เกิดกี่เสือหนัง
กี่เข่งกระเป๋า
เอ็งเจอกับตุกตุกมาบลาน
เออสองร้อย สองร้อยหกสิบตอนโนสองร้อยห้าสิบแต่ว่ากี่สองร้อยหกสิบหน่อย
ไอ้คอมนึกจำลงเลย
เฮ้ เนี่ยราเบอร์ตัวเดียวเบอร์ไปที่ให้ ไม่เปิด เฮ้ย นายเป็นจ่าไปเตีย <laughs> ขโมยกีตรับปารถโมยูปะพุงกีเหาะมมุน
เวลารับกง
ส่งไห
เออมุนเอ็งโมรถระจุ
ตุกตุก
เออคุณบายเจ้ากินเจ้ากร
เอ้า ก็จะออกได้
พอเมียนตึกเอ็มเกิด
ไม่ก็ทำมันเมียนเมียนโอย
เยี่ยมเจ้าเมียนตึก
<laughs> สสกวมแล้ว
รวมนะจ้าเนาะโยมต้องเจ็ดสิบ นี่ปีใหม่เจ็ดสิบ
ไม่สับกับถัดบานเตอก็กินเยอะๆหน่อยวะ
เดี๋ยวมันอยู่ตัดได้เรียนรู้สมัยเขารู้นะก็เลย
ฮะ
กินแต่
นี่กันโอย
จานของมัน
นี่นสบายจ้ะหน้าสมชาย สมชาย
ได้ดิน้องเดียวกินกรอย
เออ
เม็ดเอาเด็กกันเขา
เอ๊ะ
ผมนะ
สมชายนอนอยู่บนบ้านนะคะทุกคนค่ะ
ในเลยลูกราน
เป็นโอ้ยอัดคลิปอัดคลิป
โอ้อาทิตย์
อัดคลิป
จนมัน คลิปไว้ที่คลิปโต เอาเตอร์สนิทคลาย
เออ
คลายครับเบอร์จืดยาง
สมชาย
อืม
สมชาย
คลายมันเกิด
สมชาย
ผมอุ้มยีโนโมใจมันแต่รถเกิดที่แม่ จับที่
สมชายมานี่มึงไม่รู้จักข้าวแดงแกงร้อนเลย บุญคุณข้าวแดงแกงร้อน ดูพ่อเขาถือ
แล้วที่ตัวน้อง
ครับ เฮ้ยสมชายเป็นไงลูก
ชีวิตคืออะไร
เออกินเธอเตอมันอ้วนนะนี่
เออ
อ้วน อ้วนจำบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนได้อยู่เออ เออนี่ปลอกคอนี่พ่อซื้อใหม่หรือว่าซื้ออันอันเก่า
รู้ว่าไม่ละทุ่มลงอย่างนี้อันนี้ยกบัตรยกชูต้องคลือ
อ๋อนี่หัวมันไปโดนอะไรนี่
โอ้ยทำลังกันแล้วจะเท นี่เราใน เราอยู่ไม่ทิ้งมือเรียบนึง
อ๋อ
เยอะครับ
นี่บถ้าถ้าไม่ทำหมันนะป่านนี้เวียเกิดมาเฟียไปปากี่คำจริงนี่สินี่
หรือฟังอย่างนี้เลย
อันนี้อันนี้ยังว่ามันทำหมันแล้วเวียก็เลย ไม่เท่าไหร่ สมชาย น่ากินเนาะ เราโบราณ อืมนะสมัยโบราณกันผู้หญิงตอนเราตัวเล็กๆอ่ะ เฮ้ยของโบราณ อืม น่ากินเนาะ เห็นของอย่างนี้แล้วรู้สึกแบบ เรามาถึงบ้าน ยายไอ้กี้กระพุ้งตะเหาะเตอ
นี่
แต่กี้ก็ไม่ได้ทะยิงหมู
บ้านที่เคยเห็น
กี่โมกี่โมปฏิไม่กี่วันมั้ง
เมียงปลาปู
เอาแมงลักโหระพาด้วย อันนี้ก็เอาค่ะ เอาหมดเลย
ลิงเละยั่ว อุ้ยเปิดจียั่ว
เอาค่ะ
ยัวยัวยัวเดี๋ยวจัดให้เฉยๆ
ยัว คือเราเกิดมาเพื่อกินผัก
เอาให้หมดเลยป้าเอา
เฮ้ยสวยงาม
สวยงามมาก
สวยเนาะ
อ๋ออยู่ตรงอ้อ
นี่อันนี้ก็มี
อุ้ม
อืมเอา
นี่มาจากนี่ด้วยผักกาดไง
แมงนะ
เอาเลยเพราะว่าปอยเวียรู้สึกว่าปอยเพราะบอกว่าปอยซื้อเนื้อมา แต่ยังก็ไม่กินเนื้อเนาะ
จะหัก
อืม
ไอติม หอมไหม หอมอยู่
หอมอยู่ให้
เอานางรักไปทำอะไร เอานางรักไปทำอะไรใส่น้ำจิ้ม
แกงหน่อไม้อะ
เอาหน่อไม้
แกงหน่อไม้อะไรดวนหน่อไม้ไม่ได้
เยอะหน่อไม้กาแฟ
เออ
หน่อไม้เยอะแยะที่บ้านนอก
อุ้ยที่บ้านลุงบอง
อันนี้มันจะเสียหรือยัง
ไม่เสียหรอกมีแค่นี้เองหายากนะ
อันนี้ลูก
อันนั้นดอกบาทอันนั้นห้าเซต
ขนมจีนเอาไหม
อืม
ขนมจีนเอาไหม
เจ๊เอาผักอันนั้นไปอีกดิ
อันนี้เนาะ
เออ
เอาให้หมดเลยเอาไว้ทำไม
สลัด
ทั้งหมดทำไมทั้งหมดคะ
เปลี่ยนนะเปลี่ยน
มาถ่ายคลิปอ่ะมันรือลูกไอ้นาจ้ะ
<laughs> ถ่ายทุกอย่าง
อ๋อ
อืม โอเคอยู่
ไปดีๆโอเค
ไป
อันนี้มีเพื่อนมันหมดพอดี
หนึ่งจีน
นะ
จ้ะเอาผักนี่อร่อยพริกสดล่ะพริกสดล่ะ
ไม่ติดลูกเองน้ำจีนไม่เอาบ่
เอา
อันนี้เหลือเล็ก
ก็โทรให้น้องพยังสมาชิกเยอะ
สมาชิกยังซอยเจริญเต้สมาชิกยัง
อ๋อ
มันจะเจริญเต นับหัวก่อนว่ามีกี่คน
เอาพริกสด สองอันใช่ไหม
อันนู้นประมาณดมไหมคะ
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
ครับ
พริกเยอะ
พ่อ
พริก พออันนี้พอ
บอก พรุ่งนี้ค่อยมาซื้อใหม่
พริกสด
ยินใจจะบานของประเทศเมียนเต้
นะ
ที่บ้านไม่มีเหรอ
ได้เจอเจ๊เองเจ๊บ้องเมี่ยนเจ๊เองบอมดี
เออเราเราบ้านเรามีหน่อไม้เหรอ
นี่เห็นไหม
เตียบองกำเป้ตีตัดแนวกำเป้เยอะแยะ
หน่อไม้เหรอ
หน่อไม้หน่อไม้ทุ่ง
ทำไมทำมันจะเน่าแล้วไงแมงลักอะเพราะว่ายิงเห็นแล้ว
ไม่เน่า เออผักมันเป็นผักกิโลไม่เน่าหรอกอืม
เอาไป
มันหายากนะ
ตากแห้งสุก
เออตาแข้ง
เอาไปใส่กะละมังสุก
ในบ้านยิงสวนยิงสวยมากเลยนะ
อุ้ยอันนี้ด้วยลืม
เออลืมน้ำจีนเดี๋ยวลืม
ตอนนี้วนเวียนอยู่ในตลาดนั่นแหละนะอุ้ยกายศาสตร์อยากกินไหมเจ๊
จริงเต้า
เอาซื้อกายศาสตร์ก่อน อะไรเหรอ อืม
หนึ่งสามสี่
เอ๊ะ
น่าคิดว่าน่าจะเธอธงชาติไทยอะนะ
<laughs> เกี่ยวรักชาติเหรอ
น่าจะทำธงชาติไทยเออ
สี่สิบบาทเหรอคะ
อันนี้สี่สิบบ่
จ้ะ จ้าห่อใหญ่สิบบาท โอ้ห่อใหญ่อันนั้นสี่สิบ
เด
อืม
เดี๋ยวนี้
อย่างนั้นเลยปะ
เอากี่ห่อ
อยากกินไหม
ห่อเดียวบ่
เอาไปสองพอไหม สไดคำยังตีเต้นี่หูโซเตอร์ นักแสดงรับเชิญของเรา เล็กสิบบาท ใหญ่สี่สิบบาท
ห้าสิบเออ
เออ เอาไป นี่เอาไปร้อยหนึ่งเลยไป
โอ้
ทำยังไงก็ได้ให้ได้ร้อยหนึ่งเออแม่ค้าทำยังไง
ทำยังไง
แม่ค้าทำยังไงให้ได้
เพื่อเขาตู้เย็นบ้านเพื่อบ้านเจ๊เคเจ๊บองปูน
อ๋อเจ๊แค่บอก
เออค่ะเจ๊บองปูนนะ
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
เอานะห้าสิบแล้วนะ
เมียนแค่บอก เรายังมีญาติพี่น้องอยู่อีกหรือ
แล้วลูกเรียนเอาอัน เอาอันอันอันใหญ่ออกแล้วเอาอันเล็กให้ให้ร้อยนึง
จ้ะได้ได้จ้ะ
สี่สิบบาท
อ๋ออยู่มันอยู่มันอุ้ม
สองร้อย เขาไม่มีปลาซาบะเหรอคะแม่ค้า
สบะไม่มีมีตัวใหญ่มีปลาทูใหญ่
อืม
เนื้ออร่อยกว่าซาบะ
เออ ไม่เสีย
อืม
อร่อยกว่าซาบะนะ
อยู่มา
เดี๋ยวแต่ตีสมาชิกยังเจริญเนาะ สี่สี่สี่สิบหก ก็ไปนั่นไงสองร้อย แม่ค้า
อืม
ได้โชว์
จัดไป
จัดไป
เดี๋ยวจะให้
ของเสากาวเสากาว
มาดามอยากกินเอา
มาดามบินมากินเพื่อสิ่งนี้แล้วก็ไป
เออ เอากี่ถุง
ถุงเท่าไหร่คะ
ยี่สิบจ้ะ
พอไหมเจ๊
มีไหมมีไหม
ห้าถุงยี่สิบห้าถุงโอ้ย
ฮะ เออห้าถุงยี่สิบเออแม่ค้านี่
ห้าถุงยี่สิบ หวาน เย้มาตา
แม่ค้า แม่ค้าหลับหลับตาทำใจก่อนนะ
ไม่ค้าไม่ค้า
บริษัท
เอา
ห้าถุงร้อย
จ้า
เอ๋โยเจริญ
เอามา ก็นี่เอาอันนี้ปนกันได้ไหม
เอออาปูน
ได้
เออ
คนนี้นี่เออ
หน่อยเอาปนมั้ง
ห้าห่อยี่สิบ
ฮะ
เอาห้าห่อยี่สิบแต่อันนี้พอ
แม่ค้า แม่ค้าตะก็มาบาใจเลย
ไม่ค่ะตกใจ
หยุดลนไปอยู่ตาตุ่ม
นี่นมกรดบ่นี่นมกรดเนาะ
จ้า
กรอยที่ไม่มีในน้ำตาลไงเออ
มีชัวร์
เออ
อ่ะร้อยหนึ่งจ้ะ
โอ้ตาตะลุงไหม สัตว์ เออสัตว์
เอ๊ะเอ๊ะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
อยากกินบินมาจากบินมาจากเซอร์เบีย
เพื่อสิ่งนี้
ข้าวเมาทอด
เพื่อข้าวเม่าทอดใช่ไหม
เพื่อข้าวทอด
ไม่ใช่
เอาสกาวรับไปก่อนเจ๊
อะไร
ก็จะน่ากินเนาะเจนกล้วยน้ำว้า
เจ๊เอาเองเองจะไม่แบบกล้วยหอมเลย
เออยังเคยย้ายกล้วยหอมเกยังเห็นแล้วยัง
เออ
เออ
เอ๊ะตลาดบอกอะไรเนาะ
มันเด้งไม่รู้ ไม่รู้
รสชาติไงเนาะ
ไม่รู้
ปลาร้าส้มตำตำส้ม
ฮะ
ส้มตำทั้งคู่ค่ะ เป็นปลากระดีกับปลารวมค่ะ
อนาจริงไง
ปลากระดีเก้าสิบปลารวมสี่สิบค่ะ
อนาอร่อย
เอออันอร่อย <laughs> คุณคุณจะพูดไทยหรือคุณจะพูดเขมร
ก็เขาพูดอย่างนี้เองเขาไม่ได้พูด
เอ๊ะ
เขา เราต้องพูดเขมรเขมร
คุณต้องเลือกนะคะ คุณจะเป็นไทยหรือเป็นเขมร
เป็นทั้งไทยเป็นทั้งเขมรแต่เขมรเขมรสุรินทร์นะไม่ใช่เขมรอันนี้ อย่างนี้อุ้มในตอนเห็น
อืมเดี๋ยวโต๊ะเป็นตอนโต๊ะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่ เก้าสิบ เอาไหม
ไม่เอาก็ต้องเอาแหละเนาะ
เออ
ไม่ข้าวกินเมียนประจอมเด้
เออนี่ประจำ
ประมาณดมหน่อยเนาะ
สิบห้าบาท
เออเอามาให้หนูถุงนึงไหมเอาไปกินคนเดียวนะไม่แบ่งใครหรอก
บางซีเราก็เลยบางเฮงแต่โมบางดะแต่ก็
แล้วรถคุณเองก็เจียมคุณเองสิเนี่ย
เจียมก็ว่าเจียมก็ รถนี่รถสมาวเอง เป็นรถจ่ายตลาด
รถวีไอพีกัน อุ้ยผักบุ้งละออนะบอกไปเดิมมันบรพอซอลมันนะ พอแต่งจริงนะใครจะกล้ากิน
គេไปตอนมาตามไหมบางคน
วนมันเป็นเบอร์นะเรียน
ที่ไปนะ
ที่ไปหาตอนไม่กินที่
<laughs> โอ้
การ
พวกหนูมันเป็นกล้องเวลา
แต่นี่สลอนเราเตอร์ซีเตอร์
จะได้นี้ ก็โมหอยช่วยที่มารับนะยิงรถยิงโมเสียเวลา เอ๊ะบะที่สุดๆโม เอามาก่อนนะสิ
ถ้าถ้าเอ็ม
ก็จะนะคะโอม
มาเวลาคือกับกูกันของเราเหรอ
เออ
เออก็เราก็เอา
เออ มือสภาพกิสันมือสภาพกิสัน
Tụi mình kia chứ tụi mình kia
เออทำไม ทำไมกี่
yes sir yes sir គេមួយ tụi mình
ก็ใส่มือ
กินเส้นก็ข้างแก่อ่ะอุ้ม
គេមានស
ก็ใส่ข้างๆเหมือนกันเลย
ញញអឺឃើញ
เออ
คือว่าก็กินเพียงกับเพียงโอ้ย
เออ
អឺអាបងក៏ត្រង់នោះហង
ไม่มีรถมา มินเอ้ยบอกพญาเต้ กินกินแม่ปลาเราไง
ค่ะ แม่มาหมอไอ้หมู
អឺ
แม่เอ็งโอ้ยกอดคือก็ยังกอดมาคืนอยู่ค่ะ
អែម
เนี่ยเดี๋ยวพอเรากินแค่สักปอนด์
អានេះអូគីមិនដេញទេ
ไอ้กระเป๋าได้
เออคนกับกระเป๋า
អឺ
เห็นแต่กระเป๋าแต่ไม่เห็นคน
អឺ
เออ
อ่ะบัด បានហើយ
กินเมี่ยงปลา
ดูวันนี้โดนมาดามหลอก